ในส่วนของบทที่ เจ็ด นะคะ อุปกรณ์ในการต่อนะคะ ก็คือมีตัวต้านทานหลอดไฟ สายไฟ แล้วก็ พอร์ตนะคะ แล้วก็ breadboard แล้วก็ อี เอส พี แปดสองหกหก จอ แอล ซี ดี แล้วก็สาย ยู เอส บี ค่ะ
วิธีการต่อพอร์ตนะคะ ขาตัวที่หนึ่งก็จะเป็น ground ค่ะ ขาตัวที่สองก็จะเป็น เอ ศูนย์ ค่ะ ตัวที่สามก็จะเป็น สาม วี สาม ค่ะ วิธีการต่อ แอล ซี ดี นะคะ ก็คือ ground คู่กับ ground วี ซี ซี คู่กับ วี ไอ เอ็น เอส ดี เอ คู่กับ ดี สอง เอส ซี แอล คู่กับ ดี หนึ่ง ค่ะ วิธีการแสดงผลลัพธ์ของหน้าจอนะคะ ก็คือเมื่อ ตอนนี้ก็คือหลอดไฟตัวที่สองติดอยู่นะคะ เมื่อเราหมุนไปช้าๆ หลอดไฟตัวที่หนึ่งก็จะมีความสว่างเพิ่มขึ้นค่ะ และตัวที่สองก็จะดับลงค่ะ ตัวที่หนึ่งก็จะสว่างเพิ่มสุดเลยค่ะ แต่เมื่อเรากดอีกหมุนอีกครั้งนะคะ ตัวที่สองก็จะสว่างเพิ่มขึ้น แล้วก็ตัวที่หนึ่งมันก็จะสว่างน้อยลงค่ะ เมื่อเราหมุนไปสุดนะคะ ตัวที่หนึ่งก็จะดับลงค่ะ และตัวที่สองก็จะมีความสว่างเพิ่มมาค่ะ ในแบบฝึกหัดที่สองนะคะ จะมีการแสดงผลลัพธ์เป็นค่าเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ วิธีการแสดงผลลัพธ์ก็คือ เริ่มต้นนะคะ หลอดที่สองจะติดอยู่ค่ะ แต่เมื่อเราหมุนค่าไปเรื่อยๆ หมุนพอร์ตไปเรื่อยๆนะคะ ไฟดวงที่หนึ่งก็จะค่อยๆติดค่ะ และดวงที่สองก็จะค่อยๆสว่างน้อยลงค่ะ แต่เมื่อเราหมุนไปสุดนะคะ ไฟดวงที่สองก็จะดับ ไฟดวงที่หนึ่งก็จะติดค่ะ นี่โดยมีการแสดงผลลัพธ์นะคะ ก็คือ แอล หนึ่ง ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แอล สอง ก็จะเป็นหลอดไฟดวงที่สองก็จะเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในส่วนของวิธีการหมุนพอร์ตอีกครั้งนะคะ ก็คือหลอดไฟดวงที่หนึ่งจะติดอยู่ค่ะ หลอดไฟตัวที่สองจะดับอยู่ แต่เมื่อเราหมุนพอร์ตไปเรื่อยๆ หลอดไฟดวงที่สองก็จะค่อยๆติดค่ะ และหลอดไฟดวงที่หนึ่งก็จะค่อยๆสว่างน้อยลงค่ะ แต่เมื่อเราหมุนไปสุดนะคะ หลอดไฟดวงที่หนึ่งก็จะดับ หลอดไฟดวงที่สองก็จะติดค่ะ โดยมีการแสดงผลลัพธ์ใน แอล อี ดี นะคะ L หลอดไฟดวงที่หนึ่งก็จะเป็น สองเปอร์เซ็นต์ หลอดไฟดวงที่สองก็จะเป็นค่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ